ทำความรู้จักเชฟหนุ่มหล่อเสน่ห์แรงปลื้มมาสเตอร์เชฟหรือสิทธิพัฒน์วานิชพันธ์ หลายวันที่ผ่านมานี้หลายคนก็เฝ้ารอความเคลื่อนไหวของเชฟปลื้มซึ่งล่าสุดเขาก็ได้ออกมาไลฟ์สด ยอมรับอย่างลูกผู้ชายเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้น เป็นการรับจบในคนเดียวขอโทษทุกฝ่าย
ผมขอโทษที่ผม ไม่ได้เลิกกับแอนนี่ก่อนที่จะไปมีความสัมพันธ์ใหม่กับเบียร์
แม้จะจบความสัมพันธ์กับแอนนี่ลงแล้ว แต่ปลื้มก็กล้ายืนยันว่าที่ผ่านมาเขาได้ทำหน้าที่แฟนอย่างดีที่สุด เช่นเดียวกับแอนนี่ที่ได้โฟนอินเข้ามาพูดในรายการโหนกระแส ตลอดเวลาที่ผ่านมาปลื้ม support เธอดีมาก หากย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่เสียใจที่ได้รู้จักกัน
เหมือนแบบผู้ชายเขาเบื่อคุณมาก เพราะเขารู้สึกว่าคุณไปขอตังค์เขาบ่อย คือเขาพูดง่ายๆว่าเหมือนเขาเป็นตู้ ATM อะและเป็นแค่ที่นอนอะคุณรู้สึกยังไงกับคำนี้อะผมถามจริงๆ
จริงๆก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่าทำไมคำพูดนี้มันออกมาได้ขนาดนี้เพราะว่าแอนไม่เคยได้ยินคำพูดนี้จากปากปลื้มเลยตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาค่ะคือเขา support หนูดีมากๆไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ได้ฟังแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเชฟปลื้มนั้นหล่อมากจริงๆ ไม่ได้หล่อแค่เพียงรูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่คำพูดของเชฟปลื้มยังหล่อมาก จนอยากจะรู้จักโปรไฟล์ของเขากันเลยทีเดียว ปลื้มเป็นคนขี้อาย พูดน้อย มีไลฟ์สไตล์ที่ luxury ขับรถหรูใส่แบรนด์เนม ชอบเที่ยวต่างประเทศ เป็นผู้ชายอบอุ่นแถมยังทำอาหารเก่งจนกลายเป็นขวัญใจของสาวสวย
จัดจานกันเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มจากการคีบเส้น
โดยปลื้มนั้นเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตแต่เลือกที่จะสานฝันความชอบทำอาหารด้วยการไปเป็นลูกมือเชฟชื่อดัง และยังเคยเข้าเรียนทำอาหารที่โรงเรียนสอนทำอาหารชื่อดังสไตล์ฝรั่งเศส ปลื้มเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันประกวดรายการมาสเตอร์เชฟซีซั่น2 แม้เชฟปลื้มจะผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้าย แต่ก็ตกรอบแรก
ไอ้นี่คืออะไร
น้ำมันชอริโซ่ครับ
จิ้มกับหมูเหรอ
ลองดูก็ได้ครับ
ฮะ มีรสอะไร
ครับ ขมครับ
ปลื้มไม่ละทิ้งความพยายามและความฝันในการทำอาหาร เขามีช่อง YouTube เป็นของตนเอง ไว้สอนทำอาหาร ซึ่งหนึ่งในเมนูที่ปลื้มทำแล้วน่ากินจนน้ำลายไหล ก็คือเมนูสปาเกตตี้ ที่เบียร์เดอะวอยซ์ยังเคยอัดคลิปรีวิวสปาเกตตี้ฝีมือเชฟปลื้มเอาไว้ได้อย่างน่ารัก
ขอบคุณมากนะคะ เชฟปลื้มทำให้ คน นะ
เห็นแล้วก็อยากจะชิมบ้างจังเลย เวลาทำอาหารเชฟปลื้มดูมีเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิม เขาดูคล่องแคล่วแววตามี passion มีเสน่ห์ปลายจวักแบบนี้นี่เอง สาวๆถึงได้ใจสั่นระรัวกันเลย คนอะไรแค่ปอกหอมยังดูน่ารักน่าเอ็นดู อยากจะเข้าไปช่วยซับน้ำตาให้เชฟปลื้มเลยล่ะค่ะ หรือจะเป็นคลิปนี้ทำอาหารแบบมีฟิลเตอร์ก็น่ารักไปอีกแบบ นอกจากนี้เชฟปลื้มก็ยังมีเพจ creator วิดีโอการเล่นเกม เรียกได้ว่าเขาเป็นหนุ่มที่มีความสามารถหลากหลาย perfect รอบด้านเลยทีเดียว